เช็คอิน สิบเอ็ด จุดต้องห้ามพลาดในงานจัดแสดงไฟ VIJIT GASTRONOLIGHT at อุบลราชธานีศรีศิลป์จุดที่ หนึ่ง แสงเทียนศรีอุบลรวมใจศรัทธาที่อภิมหาเทียนพรรษาเฉลิมพระเกียรติทุ่งศรีเมือง จุดที่ สอง บัวงามกลางศรีศิลป์สีแผ่นดินอีสานที่สนามหญ้าทุ่งศรีเมือง จุดที่ สาม แสงแห่งแผ่นดินถิ่นตำนานอุบลที่อาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี จุดที่ สี่ ไซศิลป์แสงเงาเล่าขานเมืองที่ต้นไทรย้อยอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี จุดที่ ห้า ไฮไลท์ projection mapping การแสดงแสงสุปัตธรรมบูชาแห่งอุบลที่วัดสุปัตนารามวรวิหาร จุดที่ หก หอธรรมเรืองรองทองแห่งธรรมที่หอไตรปิฎกกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมือง จุดที่ เจ็ด ผดุงแสงสารสื่อศิลป์เมืองที่ตึกโรงพิมพ์ผดุงสาร จุดที่ แปด ทองศิลป์วิจิตรศรีที่ห้างทองศิลป์ประเสริฐ จุดที่ เก้า วนาแสงวิมุตติพุทธศิลป์ที่วัดมหาวนารามพระอารามหลวง จุดที่ สิบ หลวงธรรมล้ำค่าแสงศรัทธาเหนือการที่วัดหลวงอุบลราชธานี และจุดที่ สิบเอ็ด แสงอุลมัยปลายทางแห่งศิลป์ที่ตึกเหลือง แถมยังได้อิ่มอร่อยกับอาหารเพลิดเพลินกับการแสดงดนตรีบริเวณศาลหลักเมือง รอช้าไม่ได้แล้วปักหมุดแล้วตามมาได้เลย